โอเค จังหวะนั้นแหละที่เราต้องใช้ speed with ball ครับ
That did happen.
ได้โอ้โอเค โอเค ผมได้ครับ เออ โอ้โห Curry เฮ้ย โอ้โห สามกันให้ได้กันให้ได้สองหนึ่งเพื่อนกันกันโอ้โห ชิบหายพู no way ผมขออนุญาตย้อนความก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ผมตัดสินใจที่จะสร้าง build เควิน Durant ขึ้นมาครับ เพื่อมีภารกิจหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ คือการพาทีม Washington Wizards ทีมที่แย่ที่สุดใน NBA ตอนนี้ไปชนะแชมป์ให้ได้ครับ แต่มันมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งครับ คือผมไม่สามารถที่จะเติม VC ในเกมนี้ได้ครับทำให้การพัฒนาและการอัปเกรดตัวของผมนั้นช้ามากๆเลยครับ บวกกับทีมกากอีกเราจะไหวไหมเนี่ย ผมจะทำได้หรือไม่ มันจะสำเร็จหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าเราเจองานหนักครับเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้ครับทีมที่เราต้องไปเจอนะครับ ถ้าเรากดมาที่ My Career Play Next Game นะครับ นี่ครับ นี่คือทีมที่เราจะต้องไปเจอในวันนี้ครับ Golden State Warrior ครับ มีทั้ง Curry ที่เป็นมือ 3 แต้มที่คมที่สุดณเวลานี้เลยครับ แล้วด้วยตัวเรานะครับ ถ้ากดไปที่ Progression และ Attributes นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่แค่ 61 overall เท่านั้นเองครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมไปเล่นมานิดนึงแล้วตอนนี้เรามี VC เพิ่มมาเป็น 6,000 แล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ รวมถึงความคิดเห็นส่วนตัวผมด้วยนะ สิ่งที่ผมจะไปอัพในวันนี้นะครับ ก็จะได้แก่ mid range นะครับ driving dunk และ speed ของตัวเรานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเพิ่ม driving dunk ไปที่ 66 นะครับ mid range ไปที่ 80 แล้วนะครับ ตอนนี้ mid range เราถึง 80 แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ speed with ball เนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะต้องเป็นคนครองบอลเพื่อไปหา space ยิงเองนะครับผม เพราะฉะนั้น speed with ball ก็สำคัญกับเรามากๆเหมือนกันนะครับ ไปอัพกันเลยครับเพื่อนๆ กด confirm ไปเลยฮะ ตอนนี้นะครับผม อุ้ย ก็จะทำให้ตอนนี้นะครับ overall ของเราอยู่ที่ 63 แล้วนะครับ ถามว่าเพิ่มจาก part แรกเยอะไหมก็ถือว่าไม่เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็น no money spend นะครับ ผมก็จะไม่จ่ายเงินสักบาทให้กับเกมนี้เลยนะครับ โอเคครับ อย่ามารอช้าครับ เราไปแข่งกับ Stephen Curry กันเลยดีกว่าครับ ในเกมต่อไปที่เราจะต้องเจอกับ Golden State Warrior ครับเพื่อนๆ โอเคครับ มาแล้วครับ เปิดทิปบอลแล้วครับผมก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมเป็น starter ให้กับทีมของเราแล้วนะครับ เนื่องจากทำผลงานค่อนข้างดีมาโดยตลอดนะครับผมโอเค มาลุยกันครับอุ้ยจอร์แดนพูสวยมากพี่
Heel. Athletic front court pair.
เฮ้ยผมโอเค
Wiggins alongside Kuminga.
ขอสกินหน่อยครับ
And it's Jackson Davis in at the center position.
โอเค โดนครับ mid-range เรา 80 ครับ โอ้โห
And for the Wizards,
ไม่เป็นไรสายว่าง
Jonas Valanciunas is out there with MP.
โอเคสวยเหมือนเดิมครับ let's go
Shams, how are we going to remember the night
กันให้ ดีครับกันให้ดี อย่าให้ Curry โอ้โห
that this Hall of Famers, great coaching,
โอ้โห Curry เฮ้ย
solid ownership, they had it all.
โอ้โห
And that one, good.
เฮ้ย พี่โหดไปไหนอะมาผม fake หนึ่งทีครับ ส่งในลูกนี้สวยๆเลยครับ let's go
And as the salary cap looks set to rise significantly, Shams,
Curry อย่าให้ Curry shoot กันดีๆกันดีๆพู กันดีๆพู
any major effects that you can anticipate?
โอ้ โห กันยากจริงนะ Curry เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะ difficulty ไหนก็ตามอะมาภูสกินให้ครับ โอ้สกินแย่มากไม่เป็นไรอุ้ยได้ไหมภูอุ้ยเฮ้ยภูคมจังวะโอ้โหสุดยอดมากพี่ไป เพื่อนเอาไปแล้วผมตัดไหนได้ไหมลูกนี้ผมได้ครับ โอ้โห dunk โชว์ไปหนึ่งทีครับ Ryu PR ครับ เฮ้ยโอ้โห Curry โอ้โหพี่ก็ยิงอย่างเดียวเลยครับพี่ Curry เราครับไปภู โอเคใจเย็นใจเย็นผมได้ไหม เบรกหนึ่งที โอเคจังหวะนั้นแหละที่เราต้องใช้ speed ball ครับ ได้โอ้โอเคโอเค ยัดหน้า Curry นะครับเมื่อกี้ครับเพื่อนเพื่อนขอได้ไหม โอเคสกินสวยยิงไม่ได้ไม่เป็นไร ผมเองมา Ryu PR จัดให้ครับลูกนี้ คมคมครับมาดิ สกินให้เพื่อนมา สวยครับยิงเลยง่ายๆเลยลูกเนี้ย ต้องงี้ดิวะทีมเราฮะคือถ้าเราชนะ Warrior ได้นะครับผมบอกเลยว่าเหมือนเราก้าวบันไดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งที่จะชนะเพลย์ออฟได้เลยนะเพื่อน โดนครับลูกนี้เรียบร้อยครับ นิ่มๆไปครับ mid range การครับมาดิมาดิ มาดิ มาดิเฮ้ยโอ้โห ไม่ มันโดนกูบล็อกไปดิมาฟุกนะเอาจริงฟุกเมื่อกี้คือบล็อกได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มามามาเพื่อนมามามาผมเองครับผมเอง ดันดันดันแช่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 โดนดิ อุ้ย ถ้าลงก็จะโหดเกินไปหน่อยครับ <laughs> บอกดอนครับเอาบอลไปอะ ผมตัดไหนได้ป่ะลูกเนี้ยผม มาดิ I'm too tough bro I'm too tough come on ทำไมมึงต้องข่มวะเพื่อนฮะตอนนี้สกอร์เป็น 26-20 แล้วนะเพื่อนผมไม่ได้ทันสังเกตนะฮะ
Miss. He was in great position.
3กันให้ได้กันให้ได้2 1เพื่อนกันโอ้โห เอ้ยคือภูมึงอยู่ไกลไปนิดนึงนะแต่ว่าถือว่าโชคดีแล้วกันถือว่าโชคดีโอเคครับมาครึ่งที่2แล้วครับ let's go มาเรายังชนะได้ครับชิวๆครับ เอาน้ำมันกันผม2ตัวอย่างนี้ผมมันก็เพื่อนเราก็ยิงฟรีนะ สวยครับกันดีครับแล้วทำไมวิกกินมึงไปอยู่ half court เลยวะนะ <laughs> shot clock จะหมดแล้วมึงอยู่ half court งงครับมาเพื่อน ขอแล้วกันลูกเนี้ย ดันเข้าไปครับโอ้โหไม่ได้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 ฝืนเกิน ให้เพื่อนเราดีกว่าเอ้ยโอ้ย Who are you bro Oh my god let's go man ชิบหายแล้ว Curry มาอีกแล้วครับต้องระวังครับ Curry โอ้ยโดนมันนะโอเคโอเค ขอร้องละภูมึงจะโดนสกีแล้วขบู โอ้โห
Put a team away.
เต็มเต็ม 3 คะแนนครับ
Asked about his inspiration, he said,
โอ้ยิงโคตรไกลเลยฮะ เพื่อนมา สกรีนที่ ผมไม่ไหวละ
choreograph any of that stuff. I was just having fun.
ผมไม่ไหวละ ไปครับลูกนี้
Bedtime routines are
เราส่งสวยๆอย่างนี้เลยครับ แล้วไม่ไงล่ะ
well done.
พี่บึ้มเราครับ โอ้โห ส่งไกลเลยสวยมากพี่
Wizards have gone 3 of 4 so far in the third quarter from the field.
บล็อกดอนใจเย็นนะ
Pretty good start to the half.
สกิน สวยสกินสวยมาก
For the lead,
ลูกนี้ขึ้นเลยครับ นี่ไงล่ะ กรีนครับผมให้ดีกันให้ดี
MP keeping his Hield outside.
อย่าให้หลุด อย่าให้ Curry หลุด ชิบ หายแล้วผม
From past the arc,
my bad โอ้แต่ไม่ลง โอเค ถ้าลงเมื่อกี้คือผมผิดเลยฮะ คือผมไม่ไปซ้อนเพื่อนจริงๆเมื่อกี้
Hand right now,
ใจเย็นเฮ้ยกูเดินติดมึงอะเพื่อน เดี๋ยวสกรีนให้แป๊บนึง
For years, it seemed like the league was going to go smaller.
โอเค อุ้ยเพื่อนวอลเลนจูเดมึงใจเย็นนะ
But lately, Greg, it seems like size is
โอเค โอเคสวยครับพู 3คะแนน
fashion.
โอ้ I fucking love you bro I fucking love you bro ผมอยู่ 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 สวิตช์สวยครับ สวิตช์สวย ผมอยู่ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มึงเจอกูสวิตช์
They're on an 11-3 run.
ซ้ายไป ใจเย็นกลับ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  เออ เรียบร้อย
Curry มึงกันไกลไป
เพื่อน โอ้โห
Offline with his three.
เกือบหล่อแล้วว่ะเพื่อน เอาโดน
Three.
มันถอยหลังมาติดผม แต่เพื่อนผมก็ยิงไม่ลงอยู่ดี คือถ้าส่งไปให้ Curry ผมว่ามีโดนอะเอาแล้ว
Here's Jackson Davis.
lateral quickness ผมยังช้าไปว่ะ ผมต้องอัพ lateral quickness ด้วยครับ คือผมแบบพลิกตัวไปช้ามากๆเลยเมื่อกี้มันช่วยกันไม่ค่อยได้เลยฮะ โอเคครับ มาเรากลับมาใน quarter ที่ 4 นะครับ โดนนั่งไปเมื่อกี้ก็ตอนนี้คือเหลือแบบ 3 นาที แต่ว่าห่างกันแค่ 2 แต้มนะครับ สวยครับ ตอนนี้ไม่ห่างแล้วครับ เสมอแล้ว โอเค let's go ครับ เราชนะได้ครับทุกคน เราต้อง lock in เลยครับ ตอนนี้มา ผมจะพยายามไม่ตัดเลยนะครับ3นาทีสุดท้ายนี้นะครับ ให้ได้ชมสดๆเลยนะครับ โอเคมา
They've had for so many years.
การให้ดีเพื่อนการให้ดี
The athletic front court pair.
โอเค เราต้องมองคอร์ดดีๆครับ เราห้ามหลุด โอเค สวยครับลูกนี้
Shooting in the backcourt for
let's go good d come on
Curry and Hield.
เฮ้ย เราต้องใจเย็นว่ะผมว่า
Jackson Davis in at the
ใจเย็นไหมเพื่อน ใจเย็นไหมใจเย็นไหมโอเค ส่งให้ภูก่อน ผมหาภูก่อน
Lot of areas, but rebounding
โอ้แล้วภูมึง
been the one
โอเค
differentiator thus
อ่ะส่งให้เพื่อนก่อนนะครับ อ่ะผมก็ได้มาแม่งไม่มีใคร เอ้า ผมรับไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนส่งไม่ดีว่ะแม่ง ไม่เป็นไร2นาทีครึ่งครับ เสมอนะครับ เรามีโอกาสชนะครับเพื่อน เราทำได้ครับโหแล้ว Curry มึง Curry แม่ง blow by ไอ้จอร์แดนพูไปเลยว่ะเพื่อนมันกันไม่อยู่จริงๆครับ ไม่ลง ขอลูกนึง เออ กูคาดหวังอะไรกับ Curry วะแม่ง โอเค มาใจเย็นครับ เราชนะได้ครับ
Just shows you how much he loves these
พู โอเค ผมสกรีนให้เพื่อนก่อน แล้วยังไงผม
Valanciunas
โอ้ยสวยเพื่อน
side to Brogdon.
ผม
ลูกนี้สำคัญมาก
For three.
โอ้
Rebounded by Curry. And it's Curry with the ball.
โอ้ my
Curry doing a great job there with the pass. Of course, you're worried about the shot.
โอเค โอเค ช่างมัน ช่างมัน ช่างมันครับ ช่างมัน เราต้องโฟกัสครับ
Washington's gotten the three-point bug
โอ้ย ไม่เป็นไร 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 ไม่เป็นไร
outside the arc.
ผมก่อนมา
6 of 15.
blow by ได้ไหม ไม่ไหว ส่งออกก่อน ผมสกรีนได้เพื่อน สกรีน
Here's Coulibaly.
โอเค ยิง
The three.
ขอร้องอะเพื่อน เออ let's go man โอเค
Coulibaly's got with the triple, his
come on lock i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 n
Look from three-point range. The
Forgot about him on that possession.
Well, you concern yourself with the other guys when you think they're going to damage you, and he
สวยจอห์นพู yes โอเค let's go
delivered that huge three-point shot.
come on แต้มเดียวครับ ขอแค่แบบลูกแบบ safe safe สองแต้มอะเราจบเลยจอห์นพูมึงใจเย็นค่อยๆเล่น
To the inside.
หูส่งโอ้โห จอห์นพูมึงส่งอะไร เป็นการส่งที่แบบ มันส่งให้เพื่อนรับยากอะเอาง่ายๆโอ้ไม่เป็นไร
And a little over 3
ได้อยู่ครับ เราแค่ต้องการลูกนี้ให้ได้ครับ
so far here in the fourth.
No threes no threes ห้ามให้เขาชูสามแต้มเด็ดขาดครับ
Pass to Jackson
No
And that'll be two. It's on Jonas Valanciunas.
Yes
They made a point to protect
เฮ้ย ไม่ลงปะเนี่ยโอ้โอเค
long, and the block
2คะแนนครับ
is off the chart.
ใจเย็นๆนะเพื่อน
Add another thing to
ใจเย็นๆนะครับ เราลองเล่น play พู isolation ดูครับ
These guys are focused.
ผมต้องไม่ยืนตรงนั้นเลยใช่ไหมโอเค ให้ภูคุกครับ เอาภูนี่ไง นี่ไง เราไว้ใจในตัวภูเสมอมาและเสมอไปครับเพื่อนๆ โอ้โห ภูแม่งสุดยอดจริงว่ะเพื่อนแม่งโบบาย Curry ไปเลยว่ะ โอเคครับ 50 วิสุดท้ายครับ
Here's Curry.
โอ้ hell no bro
Seven. Money. Remember that one.
ใช่แม่ง offense โหดทั้งคู่ ทั้งภูทั้ง Curry แม่งสลับกันไปโอเค พู isolation อีกสักรอบ
Pass to Brogdon.
มา เล่น play ครับ
Poole against Curry.
Let's go Poole let's go I fucking love you bro Okay Okay let's go 40 วิเสมอ มา กันดีๆ กันดีๆ ล็อกเกนล็อกเกนล็อกเกนดูสนามดีๆ ดูสนามดีๆ ดูสนามดีๆ โอเค ภู1-1กับ Curry ครับ โอ้แล้วแม่งตัดใน Oh my god that is so tough มึงยิงลงได้ไงวะ มึงไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นภูมึงต้องใจเย็นก่อนเพื่อนเดี๋ยวผมสกรีนให้ โอเค ผม แล้วออกตัวเร็ว ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร กลับก่อน สวยครับ please Oh my god ต้องฟาวแล้วปะอ๋อ yeah โอ้ย Curry ขอไม่ลงสักลูกได้ไหมอ่ะ โอ้โห
Point lead. And he hits both free throws here.
Oh my god โอเค
Left to play here.
เอาไงดีวะ ต้องให้ภูชูสามครับยังลูกอย่างเงี้ย
Guys come to your mind.
โอเค มาภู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 
In this thing.
โอ้โหนี่มันสองนะเพื่อน เอาแล้วหลุดอีก มึงไม่วิ่งไปเส้นสามแต้มอ่ะภู
Team to be
ทำไมมึงถึงวิ่งเข้ามาเพื่อน
this point.
Like to foul someone different.
โอ้โห GG ละมั้ง ยากเลยอะไม่มีทางเลยอะ และตอนนี้ครับมันก็เป็นจุดที่ผมคิดว่า เออ เราควรยอมแพ้แล้วแหละ โอเค
What a beautiful shot.
แล้วมัน
Three.
เราต้องให้เขายิงไม่ลงสองลูกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
So the first
GG bro GG
And so
Yep.
free throws are good. And it's a 5-point game. Valanciunas with the ball. It's
เออ แล้วมันก็ยิงลงอีก <laughs> แล้วมันก็ยิงลงอีก เออ ให้ความหวังเรื่อยๆเลยทีมเรา
He doesn't have to
Wait เชี่ย Curry ยิงไม่ลง timeout ไม่มี timeout ชิบหาย No way
Nope.
Oh my god
Late in the game, they need that three.
ผมว่าเราทำได้ดีนะ คือเรียกว่าสูสีแล้วกันนะครับ เรียกว่าสูสีแล้วกันเกมนี้นะฮะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ กับเกมที่เจอกับ Warriors นะครับ และ Curry สุดโหดนะครับ ผมเอาจริงผมคาดหวังไว้น้อยกว่านี้นะครับ อันนี้คือเกินคาดมากนะ เราค่อนข้างสูสีเลยนะครับผม แล้วยิ่งใน quarter สุดท้ายนี่ผมบอกเลยว่าคิดว่าจะชนะแล้วด้วยซ้ำนะเอาจริง แต่เราทำดีแล้วครับ เราทำดีที่สุดแล้วนะครับ เราค่อนข้างแบกเลยด้วยซ้ำนะครับ 12 แต้ม4 rebound 4 assist นะครับ ถือว่าทำดีมากๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ดูจบนะครับ ขอโทษที่คลิปสั้นไปหน่อยนะครับผม แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นแรงใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ